All student grade two slash one and all student grade two slash two. Put your hand together and say good morning, teacher. One, two, three.
Good morning.
Good morning,
Good morning,
teacher.
Good morning to all students.
teacher.
How are you today, student grade two slash one, student grade two slash two?
I am happy.
Happy.
Very good ค่ะ I am fine. I am happy. I am good. I am okay นะคะ teacher ปุ๊กปิ๊กขอเช็คชื่อก่อนนะคะอ่าน้องปันปัน grade two slash two น้องบิมบีม grade two slash two น้องนินิว two slash one นะคะ น้องกัน two slash one น้องต้นหอม two slash one น้องแจมแจม two slash one น้อง Princess two slash two น้องสตาง two slash two นะคะ น้องยาดา two slash one น้องกุ๊กกิ๊ก two slash two น้องกระเป๋าตัง two slash two น้องอาชิ two slash one นะคะ น้องพาขวัญ two slash one น้องเฟอร์รี่ two slash two แล้วก็
เกี่ยวกับอะไร teacher เนี่ย
น้องโยเกิร์ตนะคะ two slash two นะคะ สวัสดีนักเรียน สิบหก คนนะคะใน in the morning นะคะ เช้านี้นะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสมากเลยนะคะ วันนี้พบกับ teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะ
เนี่ย
ในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่เหรอ
เด็กๆปิดไมค์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยว teacher จะขอแชร์หน้าจอ
เออ
wait a minute นะคะ เด็กๆโฟกัสที่หน้าจอนะคะ
อาจจะ เอ้ยเห็ นน้องเดน
one two three
โอ
โอเค
้
เด็กๆมองเห็น PowerPoint Teacher ปุ๊กปิ๊กไหมคะ
เห็น
เห็นเห็นค่ะ
อ้าว very good students นะคะ
เห็นเห็นค่ะ
อ่า What day is it today, students?
Today is
Today is Thursday the the second
Second of
Second
of
September
of
November.
two thousand twenty-one
two thousand twenty-one.
อ่า นะคะ Today is Thursday the second of September two thousand twenty-one นะคะ อ่า Thursday นะคะ แปลว่าวันพฤหัสบดีนะคะ อาชิ spell Thursday ค่ะลูก T H
T S
U R S
U R S
D A Y
D A I
Thursday
The day.
วันพฤหัสบดี อ่า very good นะคะ อาชีนะคะ next ค่ะ September นะคะ spell S E P T E M B E R นะคะ September แปลว่ากันยายนนะคะ เดือนกันยายน อ่า น้องเฟอร์รี่ spell September ค่ะลูก
S E P T R September เดือนกันยายน
Very good ค่ะเฟอร์รี่นะคะอ่ะน้องโยเกิร์ต spell September ค่ะลูก S
S E P T E M B E R September.
กันยายน very good นะคะอ่าระหว่างนี้นะคะ เด็กๆปิดไมค์เลยนะคะ เดี๋ยว teacher จะมีวิดีโอให้เราได้ดูนะคะอ่า Today we are going to learn subject citizen นะคะ citizen ก็คืออะไรคะลูก วิชาหน้าที่
หน้าที่พลเมือง
พลเมือง นะคะอ่า subject แปลว่าอะไรคะ subject แปลว่าวิ วิชา โอเค princess นะคะ
วิชา
princess spell sep เอ่อ spell subject ค่ะลูก one two three
S U B J E S T
J E C T ค่ะ one more time ลูก yes
S U B J E C T
แก่
subject แปลว่าวิชานะคะ citizen นะคะ C I T I Z E N นะคะ citizen นะคะ แปลว่าหน้าที่พลเมืองนะคะน้องแจมแจมค่ะ spell citizen ค่ะลูก one two three
T O
C C I T I
T I
Z E N
T I Z E N
อ่าตัว Z เนี่ยสามารถที่จะอ่านเป็น Z ได้เหมือนกันนะคะ Z กับ Z คือตัวเดียวกันนะคะ Z ออกเสียงเป็น Z นะเด็กพูดซิ Z
C
C
อีกหนึ่งรอบ
Z
Z
G
Z นะคะ
Z
very good ค่ะนะคะอ่ะ topic แปลว่าอะไรคะลูก T O P I C topic แปลว่าหัวข้อ very good ค่ะ
หัวข้อ
น้องยาดา spell topic ค่ะ T
T O P I C topic.
Very good ค่ะ topic แปลว่าหัวข้อนะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของพระราชประวัติรัชกาลที่ เก้า กันนะคะ Are you ready students? อ่านะคะ เดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กเนี่ยจะพาเด็กๆไปฟังเพลงก่อนนะคะ พระราชาในนิทานนะคะอ่าเป็นเพลงที่คนไทยทั้งประเทศเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ร้องนะคะ เพื่อรำลึกถึงรัชกาลที่ เก้า นะคะอ่าเด็กๆปิดไมค์เลยนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
เขาบอกไป
ราชาที่อยู่ในนิทานจะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบา
teacher คะหนูได้ยินแต่เสียงพัดลมแทรกมาค่ะ
ย แต่ว่าราชาของฉัน
ค่ะยังไม่ปิดไมค์ปิดไมค์ค่ะ
ทรงเหนื่อยและลามากมาย
เจมเจมค่ะ
เชิญปิดไมค์เลยค่ะลูก
ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนัง บนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ ได้ฟังอย่างนั้น ฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง
ทานด้วยเหรอ
ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมาเจ็ดสิบปี
สีเขียว
ไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์
อยู่ที่ไหนอะเหรอ
ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย
ก็พอเราสาอยู่ ก็เข้าไปเลยแล้วก็ เลือก
ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชา
เพลง เพลงยุคอะไร
หลับสบา
เพลง เพลงปีอะไรเนี่ยฮะ
ย ขอส่งให้เสียงเพลง
ไม่ใช่ เพลงปีอะไรเหรอ
ดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้น
นะเหมือนกับนานแล้วอ่ะ
คิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา
โอเคนะคะ เพลงที่พวกเราได้ฟังเนี่ยคือเพลงพระราชาในนิทานนะคะลูกเป็นการน้อมรำลึกถึงนะคะในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ พระราชประวัติคืออะไร พระราชประวัติก็คือประวัติของพระราชานะคะในรัชในรัชกาลที่เก้ากันนะคะเด็กๆไปดูกันเลยนะคะ ขอความร่วมมือนะคะ ให้เด็กๆปิดไมค์นะคะ ทุกคน นะคะ อ่ะเรียบร้อยนะคะ อาชิค่ะ นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
พระราชประวัติ ทรงพระราชสมภพเมื่อ วันที่ ห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ณ
อ่าพระราชสมภพคืออะไรคะลูก คือวันเกิดนะคะ วันที่เท่าไหร่คะลูก วันที่ห้าธันวานะคะ ก็คือเป็นวันพ่อของทุกปีนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ปิดไมค์เลยค่ะ
โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น รัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระนามเดิมว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรสในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช
เนี่ยอยู่ประเทศ ประเทศอะไรเนี่ยฮะ
กรมหลวงสงขลานครินทร์
ด้านการศึกษา เมื่อพระชนมายุได้ห้าพรรษา ทรงเข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนมาแตร์เดอี ณกรุงเทพมหานคร
ต่ออ่ะ
ต่อจากนั้นทรงเสด็จไปศึกษาต่อ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ในชั้นระดับประถมศึกษา ที่โรงเรียนเมียร์มองต์ เมืองโลซาน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ได้ทรงเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเอกชนที่รับนักเรียนนานาชาติและ
ดูสิลูกนะคะอ่าศึกษาที่ต่างประเทศนะคะอ่าแล้วเป็นไงคะลูกตอนนั้นยังเป็นภาพขาวดำยังไม่เป็นภาพสีเหมือนในตอนนี้นะคะอ่า
ทรงได้รับประกาศนียบัตรบาเชอลิเย เอแล จากการศึกษาดังกล่าว ทรงรอบรู้หลายภาษา ได้แก่ อังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน และละติน ในระดับอุดมศึกษาทรงศึกษาในแผนกวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเมืองโลซาน ต่อมาในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้เสด็จนิวัตรกลับประเทศไทย พร้อมด้วยพระบรมเชษฐาธิราช พระบรมราชชนนี และสมเด็จพระนางเจ้าพี่นางเธอ ขณะที่พระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช พระชนมพรรษา สิบแปด พรรษา รัฐบาลได้กราบบังคมทูลอัญเชิญขึ้นครองราชย์เป็นพระมหาก
อืมนะคะก็คือรัชกาลที่เก้าในหลวงนะคะพระบาทสมเด็จนะคะภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยอายุสิบแปดปีเท่านั้นนะคะขึ้นครองราชย์สิบแปดปีก็เรียนอยู่ม หกนั่นเองนะคะลูกก็คือต้องขึ้นครองราชย์เร็วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูก
ษัตริย์รัชกาลที่เก้า แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนนั้น ทรงเฉลิมพระปรมาภิไธยว่า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และรัฐบาลได้แต่งตั้งผู้ทรงสำเร็จราชการบริหารราชการแผ่นดินแทนพระองค์ เนื่องจากยังทรงพระเยาว์และต้องทรงศึกษา
นะคะเนื่องจากยังทรงพระเยาว์คืออะไรนะคะเนื่องจากยังอายุน้อยนะคะยังเด็กอยู่นะคะอ่าสิบ
ค่ะ
สิบแปดปีนะคะเป็นในหลวงแล้วนะคะเป็นพระราชาของแผ่นดินแล้วนะลูกนะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ
ต่อ ณ ต่างประเทศ เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินกลับไปทรงศึกษาต่อ ณ กรุงโลซาน แม้พระองค์จะทรงโปรดวิชาวิศวกรรมศาสตร์ แต่เพื่อประโยชน์ในการปกครองประเทศ ได้ทรงเปลี่ยนมาศึกษาวิชาการปกครองแทน ใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ระหว่างทรงศึกษาอยู่ ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นั้น สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงขับ
รถสวยไหมคะลูกอ้าวสวยมากๆนะคะในสมัยก่อนเนี่ยเป็นรถที่แพงมากๆเลยนะคะลูกนะ
รถยนต์ไปร่วมงานที่สถานเอกอัครราชทูตไทย ณ กรุงปารีส ได้ทรงพบและมีพระราชหฤทัยสนิทเสน่หาในหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ธิดาของหม่อมเจ้าขัดมงคล กิติยากร เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงปารีส ในปีเดียวกันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง ทรงบาดเจ็บที่พระพักตร์ พระเนตรขวา และพระเศียร
อ่าพระพักตร์นะคะก็คือที่หน้านะคะลูกพระเนตรก็คือที่อะไรคะลูกตานะคะดูซิว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะได้สูญเสียดวงตาไปนะคะลูกตาด้านขวานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะลูกว่าเป็นยังไงก็คือเกิดอุบัติเหตุที่ที่ฉันไปว่ารถคันนี้สวยนะคะเป็นรถของท่านเองนะคะแล้วท่านประสบอุบัติเหตุนะคะลูกท่านต้องสูญเสียดวงตาข้างขวาไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
ทรงเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลโมเซล โปรดให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์มาเฝ้า ถวายการดูแลอย่างใกล้ชิด พระสัมพันธภาพจึงแน่นแฟ้นขึ้น
เขาเลือกเป็นแบบ แล้วไปดูอะไร
อ่า
และ
อ่านี่ก็คืออะไรคะลูกคือพระราชินีรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ
ต่อมาได้ทรงหมั้นหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ เมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยได้พระราชทานพระธรรมรงค์วงศ์ที่สมเด็จพระบรมราชชนกหมั้นสมเด็จพระราชชนนี พระราชพิธีราชาภิเษกสมรส
พระราชพิธีราชาภิเษกสมรสก็คือการแต่งงานนั่นเองนะคะรัชกาลที่เก้าเนี่ยแต่งได้แต่งงานกับพระราชินีนะคะลูก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรสกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร ที่วังสระประทุม โดยที่สมเด็จพระศรีวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระราชทานหลั่งน้ำพระมหาสังข์
เหมือนกับ ทำให้ปรับ
ทรงจดทะเบียนสมรส
ปรับแต่งเช่นค่ะ
ตามกฎหมายเช่นเดียวกับประชาชน และได้ทรงสถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์
เดี๋ยว
ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์
ที่เจ้าได้เข้า
พระบรมราชาภิเษก
แล้วที่เจ้าเข้าในนี้ได้ยังไง มันจะไปตก
อาชีปิดไมค์ครับลูก
วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณขัตติยราชประเพณี ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ ในพระมหาราชวัง เฉลิมพระปรมาภิไธยตามจารึกในสุพรรณบรรณ ในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ พระอัครมเหสี เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี
วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ไปยังสวิตเซอร์แลนด์อีกครั้ง เพื่อทรงรักษาพระสุขภาพ และเสด็จพระราชดำเนินนิวัตรพระนคร เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ทับ ณ พระตำหนักจิตรลดาโหฐาน และพระที่นั่งอัมพรสถาน
นะคะในรูปเมื่อกี้เนี่ยเป็นรูปของพระราชินีนะคะพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็รัชกาลที่สิบนะคะรัชกาลที่สิบก็คือฟ้าชายนะคะแล้วก็คือ ลูกของรัชกาลที่เก้านั่นเองนะคะ นะคะรัชกาลที่สิบเด็กๆก็เคยเห็นภาพนี้ไปแล้วนะคะ
พระราชโอรสธิดา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันพระราชโอรสพระราชธิดาเนี่ยก็คือเป็นลูกของพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนะคะลูกนะ
หัว และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระราชโอรส
เห็นไหมคะภาพถ่ายยังเป็นภาพขาวดำนะคะลูกในสมัยนั้นนะคะ
และพระราชธิดา รวม สี่ พระองค์
อ่ะมีสี่พระองค์อ่ามีสี่พระองค์เด็กๆเห็นไหมคะตรงนี้คือใครคะลูกคือรัชกาลที่สิบนะคะอ่าที่รัชกาลที่สิบที่ขึ้นครองราชย์นะคะหลังจากที่รัชกาลที่เก้าเนี่ยได้เสด็จสวรรคตนะคะก็คืออ่าท่านได้เสียชีวิตนะคะแล้วรัชกาลที่สิบเนี่ยก็คือฟ้าชายขึ้นครองราชย์แทนนะคะเป็นรัชกาลที่สิบนะคะลูกอ่า
ดังนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ประสูติ ณ สถา
เจ้าฟ้าหญิงอุบลรัตน์นะคะคือลูกคนที่หนึ่งนะคะลูกที่เป็นโครงการทำโครงการ ต่างๆนะคะลูกเป็นโครงการ to be นะ number one เด็กๆเคยได้ยินไหมคะ to be number one นะคะ
านพยาบาลมองซัวซี นครโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์
เกิดที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ
เมื่อวันที่ห้า เมษายน
อันนี้เป็น
พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
ในรูปตอนเด็กๆนะคะ
ต่อมาได้ทรงลาออกจากฐานันดรศักดิ์
นี่นะคะ
ปัจจุบันออกนามว่า ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์สวยมากนะคะ
สมเด็จพระเจ้าลูก
อ่าต่อมานะคะคือสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้านะคะวิชลาลงกรณ์นะคะลูกอ่ะเป็นรัชกาลที่สิบปัจจุบันนะคะลูกอ่า
ยาเธอ เจ้าฟ้าวชิราลงกรณ รัชกาลที่สิบในปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ประสูติ ณ พระที่นั่ง
เท่ไหมคะลูกอ่าเป็นอ่านักเรียนที่เป็นอ่าเรียนเกี่ยวกับการบินนะคะ ทหารอ่าทหารที่เป็นเกี่ยวกับการบินอ่าที่อยู่อวกาศนะที่เชอปุ๊กปีชอบมากเท่มากเลยนะคะ
เท่มากเลย
อัมพรสถาน
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิรินธรเทพรัตนราชสุดา กิติวัฒนาดุลโส
อ่า ลูกคนที่สามนะคะก็คืออะไรคะลูกพระเทพนั่นเองที่เราเคยได้เห็นในอะไรคะลูกข่าวในพระราชสำนักหรือข่าวต่างๆนะคะพระเทพนะคะ
ภาค ประสูติ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อวันที่ สอง เมษายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ต่อมาได้ทรงรับพระราชทานโปรดเกล้า ให้เฉลิมพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบร
เด็กๆเคยเห็นไหมคะลูกพระเทพที่อยู่ในอ่าในข่าวพระราชสำนักเคยเห็นไหมคะอ่านะคะ
เคยค่ะ
มราชกุมารี
ชอบปุ๊กปิ๊กค่ะแม่หนูส่งลิงก์ของ Teacher Jade มาให้แล้วค่ะ
เมื่อพ. ศ. สองพันห้า ร้อยยี่สิบ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ
แม่หนูส่งลิงก์ของ Teacher Jade มาให้แล้วค่ะ
เจ้า ฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัคร
อ่าคนที่สี่ก็คือเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นั่นเองนะคะ
ราชกุมารี ประสูติ ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน
อ่าค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเข้าค่ะ
เมื่อวันที่สี่ กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อย
อ่าโอเคนะคะนี่ก็คือเป็นพระราชประวัติเนาะทีนี้นะคะก็ในหลวงนะคะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะลูกอาแป๊บนึงนะคะนะคะแล้วก็นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้เป็นภาพพระราชกรณียกิจนะคะพระปรีชาสามารถนะท่านมีความสามารถต่างๆมากมายเลยรู้เรื่องจิตรกรรมก็คือการวาดรูปนะคะวรรณกรรมนะการแต่งนิทานนะคะการวาดเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆนะคะแล้วก็ด้านวิทยาศาสตร์นะคะท่านสามารถคิดโครงการเช่นโครงการที่เราเคยได้ยินกันโครงการฝนหลวงนะคะเย็นศิละเพาะพระบริบาลนะคะหรือโครงการต่างๆมากมายเดี๋ยวคาบต่อไปเราจะได้เรียนกันเนาะนะคะแล้วก็ด้านกีฬานะคะท่านก็เก่งกีฬามากนะคะ
ส่งลิงก์มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะด้านดนตรีท่านเก่งดนตรีมากๆนะคะแล้วก็ teacher ปุ๊กปิ๊กนะคะมี homework ให้เด็กๆได้วาดรูปรัชกาลที่เก้าพร้อมกับระบายสีให้สวยงามเดี๋ยว teacher ปุ๊กปิ๊กส่งให้นะคะโอเคค่ะอ่า student นะคะอ่า Put your hand together and say thank you teacher one two three
Thank you
thank you ค่ะ
Teacher.
บ๊ายบายค่ะ